บนกำแพงนี้คือสิ่งที่ฉันเห็นในฝัน ฉันฝันเห็นอนาคตตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
หนูฝันว่าหนูได้ของขวัญตอนหนูรับปริญญา เป็นโทรศัพท์หน้าตาแปลกๆค่ะแม่
แล้วมันก็ตรงมาตลอด ไม่เคยผิดเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ฝันแล้วยังไม่เป็นจริงสักที ฉันฝันเห็นผู้ชายคนนี้มาสิบห้าปีแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยเจอเขาเลย
ผมก็อยากจะชวนคุณอีฟไปทานข้าวด้วยนะครับ
อีมีคนที่ชอบอยู่แล้วอะ
แกเป็นบ้าอะไรของแก
แกก็รู้ว่าฉันรอวันที่จะได้เจอกับชายในฝันของฉันอยู่อะ
เติมอะไรดีครับ
โซฮอลเก้าห้าเต็มถังค่ะ
เช็ดกระจกไหมครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ
มันใช่คนเดียวกันจริงๆเหรอวะ
เขาอาจจะเป็นเจ้าชายจากต่างแดนอยากมาเรียนรู้วิถีชีวิตคนไทยอยู่อย่างสมถะพอมีพอกินไง
รับยาไหมอีฟชวนรับยาช่องสอง
จีบปุณอ่ะมันเหนื่อยหน่อยนะเพราะไอ้ปุณอ่ะมันซื่อบื้อเนาะ
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
ผมดูก็รู้ว่าเจ๊ชอบมัน
ไม่อาจลืมตาได้เลย
ฉันรู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งเราสองคนจะได้เจอกัน และฉันก็ฝันเห็นอนาคตของเราสองคน
ได้แต่งงานกันเหรอครับ
นายคิดยังไงกับฉัน
ผมคงเป็นอย่างที่พี่ฝันไม่ได้